สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องชาวรถบรรทุกวันนี้ผมก็จะมาตรวจเช็คระบบเบรกของผมนะครับคือมันไม่ทำงานอยู่หนึ่งล้อนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าเบรกไม่ทำงานคนขับรถบรรทุกทุกคนรู้หรอกครับว่ามันจะมีความแตกต่างก่อนที่มันจะเสียนะครับผมสำหรับผมมันไม่มีฝาปิดผมเปิดเพื่อระบายความร้อนเนื่องจากวิ่งบนเขาบนดอยนะครับผมก็เลยลองเอามือลูบดูนะครับจะสังเกตเห็นไหมครับนี่คือขี้สนิมครับสาเหตุเพราะว่าผ้าเบรกมันไม่ทำงานไม่เสียดสีกับจานเบรกนั่นเองวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นก็เช็คที่ระบบหม้อลมเบรกก่อนนะครับว่ามันยังทำงานปกติอยู่ไหมถ้าปกติดีเราก็ต้องถอดล้อนะครับเพื่อที่จะดูภายในมันว่ามีอะไรติดขัดตรงไหนอะไรหลุดตรงไหนหรือเปล่าเพื่อหาสาเหตุของการไม่ทำงานของเบรกของเราเมื่อถอดทุกอย่างแล้วดึงล้อไม่ออกเราก็ต้องคลายเบรกเพราะว่าขอบฝักเบรกมันจะติดกับขอบจานเบรกนะครับผมเราต้องทำการคลายล้อนะครับถึงจะดึงล้อออกมาได้ดูที่จานเบรกนะครับมีแต่สนิมนะครับเกิดจากการที่เบรกไม่ทำงานผ้าเบรกไม่เสียดสีกับจานเบรกนั่นเองแล้วก็ไม่มีฝาปิดด้วยครับเลยทำให้น้ำหรือฝุ่นเข้ามาได้ง่ายขั้นตอนต่อมาเราก็มาหาสาเหตุชุดระบบเบรกนะครับว่ามีอะไรหลุดหรือเปล่าถ้าโอเคเราก็หาสาเหตุต่อไปก็คือถอดแม่ปั๊มออกมาจะเห็นว่าแม่ปั๊มมันเลอะนะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้ซินมันรั่วนะครับผมเลยเอาโซล่ามาล้างนะครับล้างแล้วก็ไม่มีฝาปิดครับฝุ่นมันก็เลยเข้าแบบนี้ก่อนที่จะทำการถอดแม่ปั๊มออกมาเราต้องเช็คซินแล้วก็เช็คเกลียวหมุนหรือเกลียวตั้งเบรกฝักเบรกของเราก่อนนะครับทั้งตัวบนตัวล่างว่ามันหมุนคล่องหรือเปล่าถ้ามันยังหมุนคล่องก็ลองถอดเช็คเบื้องต้นด้านบนก่อนนะครับแล้วก็ส่องดูนะครับว่าข้างในมันมีอะไรหลุดไหมข้างในก็จะเห็นเป็นเม็ดลูกปืนนะครับหรือเป็นเม็ดแท่งๆลูกกลิ้งตัวนี้ถ้ามันยังอยู่ดีก็แสดงว่าน่าจะเป็นตัวล่างแล้วก็ถอดแม่ปั๊มออกมาเพื่อทำการตรวจเช็คเมื่อถอดออกมานี่ครับลูกปืนนี่จะเป็นตัวล่างนะครับลูกปืนหรือลูกกลิ้งครับมันหลุดออกมาจริงๆครับมันคือสาเหตุที่ทำให้เบรกผมเสียนะครับคือเบรกมันไม่ยันนะครับไม่ยันฝักเบรกเบรกจึงไม่ทำงานเราก็ต้องทำการรื้อตรวจเช็คภายในครับว่ามันมีอะไรเสียหายนี่ครับนี่จะเป็นตัวลิ่มนะครับตัวแทงนะครับจะเห็นว่าลูกปืนมันจะหลุดออกมาจากแง่งตัวนี้นะครับเห็นไหมครับสาเหตุที่มันหลุดมาได้เพราะปลายแง่งมันสึกหรอนะครับต้องทำการเปลี่ยนนะครับถ้าเราประกอบตัวเดิมเข้าไปมันมีสิทธิ์ที่จะหลุดขึ้นมาได้อีกวิธีการซ่อมแซมก็หาอะไรมาเปลี่ยนหรือว่าซื้อยกลูกจากเชียงกงได้ครับทีนี้มาชำแหละดูภายในกันนะครับไอ้ตัวนี้ผมจะเรียกว่าเสื้อคาลิปเปอร์หรือว่าเสื้อแม่ปั๊มเบรกแล้วแต่จะเรียกนะครับศัพท์เป็นทางการผมไม่รู้นะครับผมชิ้นต่อมาผมจะเรียกว่าตัวยกฝักเบรกนะครับเพราะว่าหน้าที่มันเป็นอย่างนั้นมันจะมีเกลียวตั้งเบรกอัตโนมัติในตัวเราไม่จำเป็นต้องคอยตั้งเบรกเหมือนรถรุ่นๆกันก่อนสมัยก่อนแต่ถ้าเราต้องการคลายเบรกเราจะหมุนตัวนี้ครับหมุนทวนหรือตามเข็มนาฬิกานะครับและชิ้นต่อมาตัวนี้ผมจะเรียกว่าลิ่มนะครับหน้าตามันเหมือนลิ่มนะอันนี้คือลูกปืนหรือลูกกลิ้งที่มันหลุดออกมาเห็นไหมครับว่าปลายมันจะเกาะไว้นิดเดียวถ้ามันหลุดแสดงว่ามันสึกแล้วสมควรเปลี่ยนใหม่นะครับส่วนลักษณะการทำงานของมันนั่นแหละครับนี่ครับจังหวะที่เราเหยียบเบรกนะครับหม้อลมมันก็จะดันลิ่มตัวนี้ก็จะมายกลูกปืนนะครับเพื่อ ให้มันลอยไปสุดปลายเงี่ยงเพื่อที่จะดันชุดยกฝักเบรกนะครับแต่ถ้าไม่มีเม็ดลูกปืนตัวเนี้ยมันก็จะไม่สามารถยกชุดฝักเบรกได้ครับนี่คือสาเหตุที่เบรกผมไม่ทำงานนะครับผมอีกสาเหตุที่จะทำให้เบรกไม่ทำงานครับก็คือซีลตัวนี้ครับถ้ามันฉีกขาดเราก็สามารถเปลี่ยนได้ทันทีก่อนที่จะถอดแม่ปั๊มออกมานะครับอาการของซีลที่มันฉีกขาดนะครับถ้าเกิดซีลมันฉีกขาดน้ำมันก็จะเข้าหรือสิ่งสกปรกมันจะเข้าไปโดนเกลียวตัวนี้ครับเกลียวตัวนี้จะเรียกว่าเกลียวตั้งเบรกนะครับผมตัวนี้มันต้องหมุนคล่องอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าเวลาจังหวะเราเหยียบเบรกตัวนี้มันจะคอยหมุนเพื่อจะยันหรือยกฝักเบรกให้ทำงานนี่คือสาเหตุหนึ่งที่อาจจะทำให้เบรกไม่ทำงานนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นการแนะนำกรณีที่เราต้องการถอดล้อแล้วเบรกมันติดนะครับขอบฝักเบรกมันจะติดกับจานเบรกนะครับเราต้องการคลายเบรกนะครับลักษณะภายในของมันนะครับนี่จะเป็นแม่ปั๊มเบรกนะครับแล้วก็ฝักเบรกนะครับหัวแม่ปั๊มเบรกมันก็จะยันฝักเบรกอยู่ในตำแหน่งนี้ครับทั้งบนล่างแล้วก็เราก็จะใช้ประแจตัวเล็กนี่ครับสอดเข้าไปเพื่อที่จะคลายการคลายก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกาครับกรณีที่เราต้องการคลายไม่ให้มันยันฝักเบรกนะครับผมวิธีการคลายก็เนี่ยครับสอดเข้าไปแล้วก็งัดงัดงัดอย่างนี้ครับเหมือนกับเราคลายน็อตเข้าคลายน็อตออกนั่นแหละครับแล้วเราก็จะสามารถดึงล้อออกได้เลยนะครับผมท้ายคลิปแล้วนะครับก่อนอื่นสิ่งที่ผมนำเสนอไปในคลิปก็ไม่จำเป็นต้องว่าเราจะมาซ่อมเองนะครับผมก็เหมือนกับว่าเวลาเราไปปะยางรถบรรทุกแล้วเรานั่งดูช่างทำเราก็สามารถรู้ขั้นตอนการทำการปะยางได้แต่เราก็ไม่สามารถจะไปทำได้อย่างเขาซะทุกอย่างนะครับผมแต่เราก็สามารถดูหรือว่าศึกษาวิธีขั้นตอนการทำอย่างที่เขาว่ารู้ดีกว่าไม่รู้นะครับผม